สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ตอนนี้ป้าเปียกก็พามาดูช่างกำลังต่อไฟกำลังจะ ทำให้บ่อน้ำของป้านี้เสร็จสมบูรณ์ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะกำลังต่อไฟนะคะกำลังต่อไฟให้กับไดโว่นะคะ แล้วก็กำลังที่จะทำ นี่นะคะ ต่อไฟมา โอ้ คือตรงนี้เลยต้องมีสายไฟอีกใช่ไหมคะเนี่ย หรือยังไงคะ
อืม
อ๋อ ตอนแรกมันมีฝาครอบเรามองไม่เห็น โอเค เอาออกจากตรงนี้ แต่จะคนละปลั๊กกับบ่อน้ำตกใช่ไหมคุณลุง
อืม
โอ้โห สีบ้านป้าเปียกนี่มันทำไมจ้าบแบบนี้เนาะ <laughs> ชอบอยู่คนเดียวนะเนี่ย คนอื่นเขายังไม่พูดอะไรสักคำ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร คือผู้เฒ่าก็อยากจะให้มันมีชีวิตชีวาอ่ะเนาะ แต่ว่าอันนี้สะท้อนแสงมองไม่เห็นเลยนะ สวยเหมือนกันนะ <laughs> อันนี้นะคะ ก็พามาดู แต่ว่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้โห ลุ้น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 นะคะ ช่างก็ทำไป
ใช่เหรอใช่มาก
แต่ ดีที่ช่างทีมนี้ทำงานเร็วมากนะคะ ทุกท่านเพียงแต่ว่าที่มันช้าเพราะช่างงานเยอะไปหลายที่นั่นเอง แต่ถ้าได้ลงมือทำก็คือ เร็วมากนะคะ
หลอดหน้าหลอดหลังเจ้าออก
ทำงานเร็วแล้วก็ มาตรฐานด้วยนะคะ เนี่ยต้องดีใจจัง แต่ว่าปัญหาคือที่มันเสร็จไม่มันช้าเพราะว่าช่างไม่ว่างนั่นเองนะคะ เอาไปให้ปอม
เจ้าเอา มันนั่นเนาะปล่อยมันมี
โอ้โห สาวน้อยได้เล่นน้ำแล้วนะคะ พี่น้องดูเล่นน้ำพุ โอ้โห เย็นไหมสาวน้อยหมวกแดง นี่เลยนะคะ ช่างกำลังปรับ การไหลของน้ำให้นะคะ ว่ามันเป็นยังไง ดูสิอันนี้น้ำในลักษณะก็จะไหลแบบนี้ ถ้าสมมติว่าน้ำยังไม่ถึงท่อนะคะ น้ำยังไม่ถึงท่อ หรือเขาเรียกอะไรอ่ะ นี่แหละ ท่อ PVC ที่เขาใส่ไว้นี่ก็คือเป็นทางที่น้ำจะออกมาพุ่งออกมาเป็นสปานะ อันนี้ก็คือ โอ้โหแต่ว่ามันเส้นเล็กมันมองไม่ค่อยเห็นน้ำพุนะคะทุกท่าน <laughs> เส้นเล็กมากมองไม่ค่อยเห็นแต่ว่าก็ไม่เป็นไร มันอย่างน้อยมันพุ่งขึ้นมามันก็ดีแล้วนะคะ มันพุ่งขึ้นมาเหมือนกับว่าสาวน้อยกำลังเล่นน้ำนี่เนาะ มันก็จะได้ดูสวยงามด้วยนะคะแต่ถ้าเป็นช่วงตอนกลางคืนจะเห็นไหมเอ่ย น่าจะเห็นน้ำพุมากกว่ากันไหมเนาะ ตอนนี้นะคะช่างก็กำลัง แก้ไขในจุดต่างๆนะคะ ป้าต้องการน้ำพุให้มันเป็นเส้นๆแบบนี้ก็สวยดีเหมือนกันเนาะ ตอนนี้น้ำมันยังไม่สูงขึ้นมาถึงท่อนะคะ มันก็เลยเสียงดังแบบนี้แต่ว่ามันก็ดีนะดังก็ดีแต่ว่ามันก็ แต่ถ้ามันเป็นฟองอากาศ แต่ เสียดายที่มันมองเห็นท่อ PVC แบบนี้ป้าก็นึกว่ามันจะมองไม่เห็นเนาะแต่ว่ามันต้องมองเห็นเพราะว่า มันต้องมีการปิด ปากท่อนะคะด้านบนแบบเนี้ย แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันความหมายคืออะไรแต่ช่างก็เอาใช้ไว้แบบนี้เลยนะคะ เป็นท่อเพื่อทำสปาน้ำวนที่จะให้มัน เป็นน้ำวนน้ำวนเหมือนสปาแบบนี้นะคะถ้าลงไปสัมผัสนะมันจะเป็นสปาน้ำมันนี่มันจะมาโดนร่างโดนตัวเรานี่มันเหมือนสปาเลยนะ มันโดนเราแรงพอสมควรเลยนะคะ ป้ายืนถ่ายมุมนี้ ก็เห็นน้ำพุ นิดหน่อยที่สาวน้อยนะคะ
แต่ว่าไฟนี่โอเคนะสร้างเนาะเราไฟ ไฟก็ ทีนี้ของไฟของมัน
โอเคเนาะถ้าถ่ายตอนเย็นๆก็อาจจะมองเห็นน้ำพุ เยอะกว่านี้ไหมหรืออย่างไร เบื้องต้นก็แค่นี้ก็โอเคก่อนเนาะ